ดิฉันเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในการถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องเล่านี้ เขาเรียกตัวเองว่าครูนะคะ เรื่องจะเล่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตอนครูมาเริ่มสอนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ในเทอมแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2547 เมื่อเข้ามาใหม่ๆนั้น ครูเข้ามาเริ่มงานในช่วงกลางเดือนตุลาคม เป็นช่วงปิดภาคเรียนเล็ก ก่อนที่จะเริ่มภาคการศึกษาถัดไป ระหว่างนั้น ครูจึงเตรียมการสอนอย่างหนัก เนื่องจากเป็นการเปลี่ยนอาชีพ จากอาชีพที่เคยทำโดยสิ้นเชิง วันทั้งวัน ครูนั่งพิมพ์คอมพิวเตอร์ เพื่อเป็นสื่อการสอน มีอยู่วันหนึ่ง ครูที่พักอยู่ในห้องพักติดกัน เข้ามาทักทาย และบอกกับครูว่า อยู่ที่นี่ต้องระวัง เก็บของให้ดี ขโมยเยอะ บางทีก็งัดห้องพักอาจารย์ งัดตู้เก็บของก็มี ของหายบ่อย แต่ครูก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หลังจากนั้นไม่กี่วัน ครูมาถึงห้องพักในตอนเช้าเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ครูก็ตกใจ ว่าทำไมเครื่องคอมพิวเตอร์ของครูเปิดอยู่ สงสัยว่าใครเข้ามาในห้องหรือเปล่า เพราะปกติห้องพักจะล็อก อาจารย์แต่ละท่านจะมีกุญแจเข้าห้องเป็นของส่วนตัว พอครูเห็นว่าคอมพิวเตอร์เปิดอยู่ ก็เลยเดินไปถามแม่บ้านว่า มีใครเข้ามาในห้องครูหรือเปล่า หรืออาจมีอาจารย์ท่านอื่น ที่นั่งอยู่ห้องเดียวกันเข้ามาก่อนแล้ว แม่บ้านบอกว่ายังไม่มีใครเข้ามา ครูก็งงเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าครูอาจจะลืมปิดเครื่องไว้ก็ได้ วันนั้นก็ยังไม่คิดอะไร ระหว่างวัน ครูเจอกับอาจารย์คนที่เคยมาทัก เรื่องให้ระวังขโมย ครูก็เล่าให้ฟังไป เพราะมีแต่เอกสารสำหรับการสอนเท่านั้น พอวันนั้นก่อนกลับ ครูก็เลยตั้ง password ของเครื่องคอมไว้ เผื่อว่าถ้ามีใครมาเปิด ก็ไม่สามารถเปิดใช้เครื่องของครูได้ แล้วครูก็กลับบ้านไป วันรุ่งขึ้น ครูไขกุญแจเข้าไปในห้อง พบว่าไฟเปิดแล้ว แม่บ้านจะเปิดให้ทุกวัน แล้วก็ยิ่งตกใจมาก เมื่อพบว่าคอมพิวเตอร์ของครูเปิดไว้อีกแล้ว ที่สำคัญคือเป็นการเปิดเครื่องที่พร้อมใช้งาน หมายถึงหน้าจอมีงานตามที่ครูเก็บเป็นโฟลเดอร์ไว้ ครูงงมาก เพราะว่าเครื่องจะเปิดได้ยังไง เมื่อครูตั้ง password เอาไว้ ตอนนั้นครูก็เริ่มกลัวๆเหมือนกัน ตอนกลางวันก็เลยขอไปทานข้าวกับอาจารย์คนอื่นๆ ด้วยความที่เป็นครูใหม่ ก็เลยถามว่าที่ครูเจอนี่มันคืออะไร หรือว่าระบบคอมที่นี่มันรวนหรือเปล่า อาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าไฟมันอาจจะค้างก็ได้ เหมือนว่าเราชัตดาวน์มันไม่สมบูรณ์ แล้วปลั๊กคอมครูก็ใช้แบบปลั๊กที่เป็นรางยาวๆ หลายๆช่องที่เราเสียบสายคอม ใช้เปิดปิดสวิตช์ครูก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ เย็นนั้นครูก็เลยลองดูใหม่ว่าจะเป็นอีกไหม ครูจึงเปลี่ยน password ของเครื่องใหม่หมด ปิดเครื่อง ปิดสวิตช์ไฟ และที่สำคัญ ครูเขียนกำกับไว้บนกระดาษ A4 ว่า วันนี้พิมพ์งานเสร็จตอน 4 โมงเย็น ปิดคอม ปิดสวิตช์แล้วกำลังจะกลับบ้าน แล้วครูก็ลงเวลาตอนที่ครูกลับคือประมาณ 4 โมงเย็น แล้วครูก็เอากระดาษนี้วางไว้บนโต๊ะ โดยเอาแป้นคีย์บอร์ดทับไว้ ก่อนจะออกจากห้อง ครูสำรวจดูอีกที ก็ปิดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็กลับบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้น ครูก็คิดว่า วันนี้ขออย่าให้เป็นอย่างที่ครูคิด แต่มันก็เป็นเหมือนเดิม คือพอเข้าห้อง คอมก็เปิด เปิดเหมือนเดิมแบบพร้อมใช้งาน คราวนี้ครูคิดว่าน่าจะใช่แล้ว ตอนนั้นก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะทำยังไงดี คือคิดว่าเราอาจจะเป็นคนใหม่ มีอะไรที่เราต้องทำแล้วยังไม่ได้ทำหรือเปล่า พอมีเรื่องอย่างนี้ ครูเลยขอย้ายห้อง ไปห้องที่ใหญ่กว่า อยู่ไม่ไกลจากห้องเดิม และคิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว ที่ห้องใหม่นี้ จะมีอาจารย์นั่งทั้งหมดอยู่5 คน รวมทั้งครูด้วย ครูนั่งที่ห้องนี้ โดยไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเหมือนห้องเดิม ครูอยู่ที่นี่ได้ประมาณ3 ปี มีวันหนึ่ง ในช่วงสอบกลางภาค วันนั้นครูไปถึงเช้ากว่าทุกวัน เนื่องจากครูจะไปพิมพ์รายชื่อนักศึกษา พร้อมกับคะแนน เพื่อนำไปบอกในห้องเรียน ตอนนั้นประมาณ8 โมงกว่าๆคาบเรียนแรกเริ่ม9 โมง ครูไปถึงห้องด้วยความรีบร้อน ครูจึงไม่เปิดไฟห้อง ตอนนั้นแม่บ้านยังไม่มา จึงยังไม่มีใครมาเปิดไฟไว้ให้ ครูไปถึงก็เปิดคอม เตรียมพิมพ์รายชื่อ พอเปิดเครื่องครูก็ใส่ password แต่คอมของครูเป็นอะไรไม่รู้ ครูตั้ง password เป็นภาษาไทย พอพิมพ์เสร็จ ตอนพิมพ์มันก็เป็นภาษาไทย แต่พอ Enter ปุ่มมันก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ครูก็เปิดเข้าโปรแกรมไม่ได้สักที จนครูเริ่มโมโห เพราะกลัวจะไม่ทัน ครูเลยกดปุ่ม Enter รัวไม่ยั้ง ประมาณ10 กว่าที แล้วก็ต้องตกใจที่สุด เพราะมันมีเสียงเคาะของตู้เหล็กสะท้อนกลับมาทันทีเลย เสียงดังมาก เป็นเสียงเคาะตู้เหล็ก เท่ากับจำนวนที่ครูรัวลงไปที่ปุ่ม Enter ตอนนั้นครูก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน มันเหมือนในห้อง เป็น dead air คือห้องไม่ได้เปิดไฟ มีแค่แสงจากหน้าต่าง กับจากหน้าจอคอม ครูก็มองไปยังจุดที่เสียงมันสะท้อนมา คือบริเวณที่นั่งของอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ ย้ายไปห้องอื่นแล้ว ก็เลยมีแต่โต๊ะกับตู้เก็บของ ซึ่งเป็นตู้เหล็กแบบ Lucky Kingdom คือเป็นตู้เก็บเอกสาร ครูก็เลยเดินไปเปิดไฟ แล้วก็เดินไปดูที่โต๊ะนั้น ซึ่งก็ห่างจากโต๊ะครูคือคนละมุมห้อง ก็เห็นว่า ตู้เหล็กนั้นเปิดอยู่เล็กน้อย เป็นตู้แบบบานเลื่อน ครูก็เลยลองเคาะตู้เหล็กนั้นดู มันคือเสียงเดียวกันเลย ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยว่า ครูกดแป้นคีย์บอร์ด แล้วจะสะท้อนไปที่ตู้เหล็ก ครูก็กลัว แต่ก็คิดว่าไปสอนก่อนดีกว่า หลังจากสอนเสร็จคาบแรก ครูกลับมาที่ห้องประมาณเกือบ 11 โมง เห็นมีอาจารย์ท่านหนึ่งนั่งอยู่ ก็เลยรู้สึกอุ่นใจ แต่ยังคิดเรื่องเมื่อเช้าอยู่ ระหว่างนั้น ครูก็เริ่มพิมพ์งานต่อ สักพักอาจารย์ท่านนั้นก็ออกจากห้องไป ครูอยู่คนเดียวอีกแล้ว สักพักหนึ่งก็มีอาจารย์คนที่เคยเตือนครู โทรมาชวนทานข้าว ตอนที่กำลังพูดโทรศัพท์อยู่นั้น ครูก็คิดว่า เดี๋ยวเจอกันตอนกินข้าว จะเล่าให้อาจารย์คนนี้ฟัง เรื่องเหตุการณ์เมื่อเช้า เชื่อหรือไม่ แค่ครูคิด ไฟตรงที่นั่งครูก็ดับ ดับอยู่ดวงเดียวเลย ในขณะที่ไฟดวงอื่นในห้องไม่ดับ ครูก็หันมามองที่หน้าจอคอม คิดว่าจะมีอะไรอีก ตอนนั้นครูรีบออกจากห้องเลยทันที ไม่อยู่เลย มันไม่สบายใจ คิดว่าต้องมีอะไรแล้วแหละ ครูก็เลยไปเล่าให้อาจารย์คนนั้นฟัง อาจารย์บอกว่า อาจเป็นเพราะเขาอยากให้ครูทำบุญให้ เพราะครูเข้าไปให้ข้าวสุนัขที่มหาวิทยาลัยทุกวัน ก็อาจมีบุญติดตัวอยู่บ้าง เขาก็เลยมาขอ นี่คือที่อาจารย์เขาบอก ครูก็เลยบอกนะ ว่าห้องครูนะมีพระ ทั้งพระตลับ พระหล่อ เพราะครูเชิญมาไว้ ตั้งแต่เกิดเรื่องจากห้องเดิม แล้วก็มีภาพพระพุทธรูปของอาจารย์โต๊ะอื่นๆติดไว้ อาจารย์บอกว่า ถึงเราจะตั้งพระไว้ก็จริง แต่เราไม่เคยบูชากราบไหว้ ก็ไม่มีประโยชน์ ที่สำคัญ ถ้าดวงวิญญาณเหล่านี้เขามาดี เขาก็เข้าห้องได้ ครูก็อึ้งเลย อาจารย์ก็เลยแนะนำให้ครูไหว้พระ แล้วก็สวดบทสวดมนต์ในห้องตรงที่ครูได้ยินเสียงเคาะ แล้วก็บอกว่ากุศลจากการสวดมนต์นี้ ครูขออุทิศให้กับสิ่งที่ครูมองไม่เห็นไปทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับครูอีกเลย